สบายดีเด้อทุกคนจากคลิปก่อนเนาะที่แอดได้ไปหางสวนแล้วแอดได้ปั้มต้นเ้าไปเนาะเมื่อนี้แอดโก้จะเอาหน่อเภามาเห็ดกแกงแซบๆซบสก,กินเด้อเริ่มแรกได้หน่อเภามาแอดโก้เอามาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะล้างแล้วแอดโก้มาจัดการซอยเป็นตอนๆใครจะซอยแบบใดก็ได้เนาะแอดโก้จะซอยตอนประมาณนี้ ซอยค่ายๆตัวนเขาจะแกงมหมือไมงนี่เนาะมื้อนี้แอดก็จะแกงโบาลายเนาะจะประมาณนี้ จะใส่กระดูกหมูเฮดพักขาแล้วก็พักหวานท่อมแล้วแอดก็จะมาเอาเขาเบื่อเข้ามาเนาะใส่ลงโคกตามด้วยหัวหอมแดงมักพริกแล้วก็หัวสิงไข่ใส่ลงไปตามทุกอย่างให้เหล็กๆเ,เลยเด้อ พอตำแล้วก็มาข้างหมอน้ำยานางข้างไอฟ้ฟดเลยเนาะแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงตามด้วยเขาเบือที่เขาตำใส่ลงไปเอากระดูกหมูลงใส่ต้มไปให้กระดูกหมูซุกเนาะ พอหมูสุกแล้วก็เอายอดผ้าของเขาใส่ลงไปเลยตามด้วยเห็ดเห็ดนี่ไายจะใส่เห็ดอย่างก็ได้เนะมือนี่ดใส่เห็ดคอนขาวแล้วก็เห็ดเฟืองต้มไปจนทุกอย่างสุกดีเลย พอทุกอย่างซุกดีแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยแป้งน,นัวรสด,ด,ดีและน้ำปลาแดกใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ซิมรสชาติเบิงหาแซบแล้วก็เอาพักหวานและพักขาของเฮาใส่ลงไปเลยเนาะค้นให้เข้ากันให้พักของเฮาหยุบตูแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยเนาะซัมนี่แกงนอเผาใส่พักหวานแซบแบของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ ขอบใจสำหรับการทับสมฝากกดไลค์กดติดตามเพจเฟซบุ๊กและซองยูทูบสุพีซแชนลของแอดฮันเดอร์ทุกคน